ครับสำหรับ ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่ 8 แล้วเราจะมาพูดถึงการใช้ยาในอาการต่างๆซึ่งก็เหมือนกับเป็นบทสรุปตั้งแต่เราพูดมาตั้งแต่ต้นนั่นเองนะครับ เนื้อหาเราจะพูดถึงการใช้ยาให้เหมาะสมตามอาการแล้วก็การใช้ยาในกลุ่มที่อาจจะพบบ่อยนิดนึงนะครับ การใช้ยาให้เหมาะสมตามอาการนะครับเป็นการใช้ยาที่ถูกต้องถูกวิธีและถูกทางเพื่อให้ยามีประสิทธิภาพในการรักษาและใช้เวลาการรักษาไม่นานจนเกินไป เรามีหลักการใช้ยาเบื้องต้นก็คือว่าก่อนใช้ยานะครับควรอ่านฉลากอ่านคำแนะนำให้เข้าใจเป็นอย่างดีหรือใช้ยาตามคำแนะนำเพิ่มเติมจากแพทย์หรือเภสัชกร แล้วเราต้องศึกษาทำความเข้าใจข้อบ่งใช้อย่างละเอียด หลีกเลี่ยงการใช้ยาที่ไม่มีฉลากเม็ดยามีสีผิดไปจากปกติหรือพบข้อความในฉลากเลอะเลือน ตรวจสอบวันผลิตวันหมดอายุ และทิ้งยาทันทีเมื่อพบว่าหมดอายุ ไม่ควรเพิ่มหรือลดยาเอง หากเกิดอาการผิดปกติเช่นคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียมีผื่นขึ้นตามตัวควรหยุดใช้ยานั้นทันทีและรีบไปพบแพทย์หรือเภสัชกรจากร้านที่ซื้อยาหรือได้ยานั้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูคำถามที่มักจะเจอกันบ่อยๆสำหรับเรื่องของการใช้ยานะครับการรับประทานยาก่อนหลังกับพร้อมอาหารเป็นยังไง การรับประทานยาก่อนอาหารนะครับหมายถึงการรับประทานยาก่อนรับประทานอาหารอย่างน้อย30 นาทีหรือ1ชั่วโมงนั่นคือเราควรรับประทานยาในตอนท้องว่างนั่นเองซึ่งความมุ่งหมายของยานั้นอาจจะออกฤทธิ์ได้ดีในช่วงที่ท้องว่างเนื่องจากยานั้นอาจจะไม่ทนกรดในกระเพาะอาหารถ้าทานหลังอาหารกรดจะไปทำให้ยาออกฤทธิ์ได้ลดลงนั่นเองนะครับเป็นสาเหตุที่มาที่เราจะต้องทานยานั้นก่อนอาหาร สำหรับยารับประทานหลังอาหารหรือหลังอาหารทันทีและพร้อมอาหาร3วิธีนี้มีการรับประทานที่ต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลต่อการออกฤทธิ์และประสิทธิภาพของยาเท่าไหร่จึงให้ทานหลังอาหารหรือหลังอาหารคำสุดท้ายหมดทันทีหรือไม่เกิน15นาที ส่วนการรับประทานพร้อมอาหาร เราสามารถ ทานหลังรับประทานอาหารคำแรกแบบนี้เรียกว่าพร้อมอาหารนะครับยาแบบนี้จะมีคุณสมบัติอย่างดีเมื่อผสมกับกรดในกระเพาะซึ่งจะหลั่งออกมามากในขณะรับประทานอาหาร รวมทั้งยาบางชนิดต้องอาศัยไขมันในอาหารเป็นตัวทำละลายก่อน จึงจะดูดซึมได้ดีกว่า ดังนั้นยาที่ถูกระบุไว้ นะครับ ว่าทานพร้อมอาหารก็อาจจะต้องทานพร้อมอาหารได้ตามนี้ ส่วนยาที่บอกว่าให้รับประทานหลังอาหาร ส่วนใหญ่มักจะสร้างความระคายเคืองให้กับกระเพาะอาหารได้ หากรับประทานก่อนอาหารหรือท้องว่าง จะทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียน และตัวยายังทำอันตรายกับกระเพาะอาหารของเราได้ด้วยนะครับ คำถามต่อไป เมื่อลืมทานยาระหว่างวัน หากลืมรับประทานยา 1 มื้อ หมายถึงว่าเรารับประทานยาไม่ครบตามคำแนะนำ วิธีที่ดีที่สุดคือ รับประทานยาทันทีที่นึกได้นะครับ ซึ่งปกตินะครับ ไม่ควรเกิน 15 นาทีหลังจากเวลาที่แนะนำนะครับ แต่ถ้าหากลืมรับประทานยาหลังอาหารนานเกินกว่า 15 นาที ให้ยกเว้นการรับประทานยาในมื้อนั้นไปเลย แล้วให้ไปรับประทานยาให้ตรงเวลาในมื้อถัดไปได้นะครับ เมื่อลืมรับประทานยามากกว่า 1 มื้อ ไม่ควรชดเชยโดยการรวบรับประทานยาในมื้อถัดไป เพราะเป็นการเพิ่มปริมาณรับประทานยามากเกินไปในมื้อเดียวนะครับ อาจจะทำให้เกิดการทานยาเกินขนาด จึงไม่ควรรับประทานชดเชยนะครับ เพราะว่าไม่ได้สามารถที่จะเร่งการรักษาได้ และยังอาจจะก่อให้เกิดอันตรายหรือเกิดอาการข้างเคียงอื่นๆตามมาอีกด้วย การ รับประทานยา ยารับประทานก่อนนอนทานอย่างไรนะครับ หากยา ให้รับประทานก่อนนอนนะครับ ให้เราทานก่อนเข้านอนเพียงวันละ1ครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่านอนเมื่อไหร่ก็ทานเมื่อนั้นนะครับ ก่อนเข้านอนรับประทานประมาณ สัก 15-30 นาทีก่อนนอน เนื่องจาก ยาอาจจะทำให้เกิดการง่วงซึมหลังรับประทาน จึงควรรับประทานยาเผื่อเวลาเอาไว้ แต่ก็ไม่ควรเกิน 30 นาที เพื่อที่เราจะได้เข้านอนต่อไปนั่นเองนะครับ หากลืมรับประทานยาก่อนนอน แล้วนึกได้ตอนยังไม่นอน ก็ให้ทานได้ครับ ไม่เป็นไรทานทันที แต่ถ้าหากนึกได้ในตอนเช้าวันถัดไป ก็ไม่เป็นไรครับ ให้เว้นไว้ แล้วก็ไปทานอีกครั้งหลังอาหารมื้อเย็นก็ได้ จนถึงก่อนนอนประมาณ 15-30 นาทีในวันถัดไปครับ เราควรปรับขนาดยาเองหรือไม่ครับ การปรับขนาดยาเองเป็นคำแนะนำเบื้องต้นอยู่แล้วว่าไม่ควรนะครับต้องระมัดระวังนะครับการปรับขนาดยาเอง อย่างเช่นคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเมื่ออาการดีขึ้นแล้วหยุดยาเองนะครับความดันโลหิตจะกลับมาสูงขึ้นอีกและเผลอๆอาจจะสูงขึ้นกว่าตอนที่เราไม่ได้รับประทานยาตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำนะครับยาปฏิชีวนะนะครับบางคนทาน จนหายแล้วนะครับคือบางทีอาจจะทานเพื่อแก้อาการเจ็บคอที่เกิดจากการติดเชื้อเมื่อหายแล้วไปหยุดยาเองนะครับซึ่งเชื้ออาจจะยังตายไม่หมดจะทำให้เชื้อดื้อยาได้ง่ายขึ้นและครั้งต่อไปก็ต้องใช้ยาที่แรงขึ้น การใช้ยาในปริมาณที่มากขึ้นหรือในปริมาณมากไม่ได้หมายความว่าจะทำให้หายเร็วขึ้นนะครับอย่างเช่นยาลดความดันหากเพิ่มขนาดยาเองนะครับ อาจจะทำให้ความดันโลหิตลดต่ำลงจนเกิดอันตรายก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเพิ่มปริมาณยาก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับและถ้าจำได้ยาถึงบางตัวถึงแม้เพิ่มปริมาณฤทธิ์ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นก็มีนะครับ ยาที่รับประทานตามอาการ เราจะทานอย่างไรนะครับ สำหรับยาที่ระบุว่ารับประทานเมื่อมีอาการนะครับอย่างเช่นบอกว่าแก้ปวดลดไข้ต่างๆเหล่านี้ให้รับประทานเมื่อมีอาการนะครับ หากว่าเรามีอาการเป็นไข้หรือปวดหัวนะครับเราก็รับประทานทันทีเมื่อมีอาการนั้นๆนะครับอย่างเช่นยาแก้ปวดลดไข้ทานได้เมื่อมีอาการเป็นไข้ปวดศีรษะนะพวกยาพาราเซตามอลนะครับพวกนี้จัดเป็นยาสามัญประจำบ้านที่สามารถรับประทานได้เองนะครับเพื่อรักษาอาการนะครับโดยไม่จำเป็นต้องไปพบแพทย์ ครับ วิธีการรับประทานยาเมื่อมีอาการสามารถรับประทานยาได้ทันทีเมื่อมีอาการนะครับ และยังสามารถทานซ้ำได้ เมื่อยังคงมีอาการนั้นๆอยู่นะครับโดยรับประทานตามคำแนะนำที่ระบุในฉลากอย่างเช่นทุกๆ 4-6 ชั่วโมงหรือทุก 8 ชั่วโมงหรือสามารถรับประทานยาได้เมื่อยังคงปรากฏอาการเป็นๆหายๆในช่วงระยะเวลา 12 ชั่วโมงตรงนี้นะครับนี่เรียกว่าเป็นการรับประทานยาตามอาการนั่นเองนะครับ สำหรับการใช้ยาปฏิชีวนะ ยาปฏิชีวนะหรือที่เรียกว่าแอนติไบโอติกนะครับหมายถึงยารักษาโรคที่เกิดจากการติดเชื้อ นะครับโดยทั่วไปแล้วเชื้อ ที่ว่าถึงเนี้ยจะพูดถึงเชื้อแบคทีเรียนะครับหรือบางทีอาจจะเรียกว่ายาต้านจุลชีพก็ได้นะครับปกติเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราคาดว่าผู้ป่วยมีการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับในประเทศไทยเราบางครั้งเราจะไปเรียกเขาว่าเป็นยาแก้อักเสบนะครับ ก็เลยไปเข้าใจว่า ทานแล้วหายเร็วนะครับก็คือเป็นโรคอะไรมาก็แล้วแต่นะครับทานยาปฏิชีวนะตัวนี้ซึ่งเราไปเผลอเรียกว่ายา แก้อักเสบเข้าไปเนี่ยจะทำให้หายจากโรคได้เร็วขึ้นจริงๆไม่ใช่นะครับและอีกอย่างหนึ่งยาพวกนี้มันสามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับอย่างเช่นพวกแอม็อกซิซิลลินนอร์ฟล็อกซาซินเตตราไซคลินอะซิโทรไมซินพวกนี้สามารถที่จะซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วๆไปนะครับซึ่ง จริงๆแล้วเป็นยาปฏิชีวนะ